นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัม
ปันโนสุขโต
โลกวิทู
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัท
หาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโ
โกวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถ
ปุริสปุคลา
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
บาหุงสหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตัง
ขีเมฆารัง
อุทิตโพลสเสนามารัง ทานาทิตัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุจิตสัพพรัตติง โกรัมปนารวกมะขมหัตถยัคขัง คัน
ติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
นา ลาคิลิงคาชวรังอติมัตตภูตัง
ทาวะขิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
อุกิตตะขมติหัตถสุธารุนันตัง
ทาวันติโยชนะปะทัง
ปุริมารวันตัง อิทธิปิสังขตมโนชิตวา
มุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานกัตตมุทรังอิวะคัปปินิยา จินจายทุตวจนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวา
มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สัจจังวิหายมติสัจจกวา
ทะเกตุ
วาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
อันโกปนันทพุชกังวิพุทัง
มหิทิง
ปุตเตนะเทระพุชเกนะธมาปยันโต อิตุปเตสวิจินาชิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเต
ชยมังคลานิ ทุกขาหติทิพุชเกนะสุหัตถหัตถัง รัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาธิธานัง ญาณาคเทนวิจินาชิตวา
มุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต
ชยมัง คารานิ เอตาปิพุทธชยมังละขมังคาทายโย วาจโนชินาทิเนสเตมตันติ อิตวานาเนกวิวิธานิตุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมยนาโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเจนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวัฒโน เอวังภวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อาปาราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง ปัตโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโน สุมุหุโตจะสุยิทังธัมมจาริสุ ปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินัง มโนกัมมังปณิติเตปทาทินาปทาทินานิกัตตวานรพันตัตเทปทาทิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวัน
ตุเต